บางคนอาจจะเห็นเขียงที่มีสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล สีขาว 6 สี นั่นหมายความว่า มืออาชีพค่ะ เขาจะใช้เขียงพลาสติก แยกสีกัน นั่นก็คือ เขียงสีแดงสำหรับเนื้อสัตว์สีแดง เช่น เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อหมู เป็นต้น ต่อมา เขียงสีเหลือง เขียงสีเหลืองเป็นเขียงสำหรับสัตว์ปีก นั่นคือเป็ด ไก่ นก ทั้งหลายแหล่ ต่อมาเขียงสีฟ้าเข้ม เป็นเขียงที่เขาใช้สำหรับอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาทั้งหลาย จากนั้นเขียงสีเขียว เขียวเป็นสีของผัก จำง่ายๆเลยค่ะ เขียงสีน้ำตาล เขียงสีน้ำตาลคืออะไรคะ เวลาอะไรไหม้เวลาอะไรสุกมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ดังนั้นเขียงสีน้ำตาล เขาเอาไว้หั่นเนื้อสัตว์ที่สุกแล้วค่ะ แต่เขียงสีขาวที่ป้าป้อมให้เลือกมาใช้ง่ายที่สุดนั้น จริงๆแล้วมันก็มีความหมายนะคะ การใช้เขียงสีขาวในครัวใหญ่หรือครัวโรงแรม เขาใช้เอาไว้หั่น ขนมปัง เนย หรือชีส หรือที่เราเรียกรวมๆว่า dairy products อันนี้นะคะ ถ้าใครไปเจอเขียงสีต่างๆ ให้รู้ความหมาย หรือถ้าเกิดจับพลัดจับผลูได้เข้าไปทำงาน หรือไปช่วยงานในครัวใหญ่ของโรงแรม จะได้หยิบเขียงมาใช้ไม่ผิดสีกันไงล่ะคะ